สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eyes of Tarot by Kanchariya นะคะ เรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณกันต่อ สวัสดี วันทำงานสำหรับทุกคน แล้วก็วันหยุดสำหรับทุกคนด้วยนะคะบางทีบางคนวันนี้หยุดบางคนไม่ได้หยุดนะจ๊ะอ่ะเรามาอัปเดตสถานการณ์รักของคุณต่อ มากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีสำหรับรักที่มีปัญหารักที่มีประเด็น ถ้ารักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะคะเผื่อในบางคนอาจจะอยู่ในกรณีที่กำลังตัดสินใจอยู่เอาดูไว้เป็นแนวทางและ guideline สำหรับชีวิตแล้วกัน เพราะว่าการตัดสินใจทั้งนั้นอยู่ที่ตัวคุณเองล้วนๆนะจ๊ะโอเคไหมมากันที่ธาตุลมเมถุนตุลกุมขอดูความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณสองคนก่อนค่ะถ้ารักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะจ๊ะโอเคไหม มา กลับมาแล้ว <laughs> กลับมาแล้ว อ่ะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนก่อน บางลมบางลมนะจ๊ะไม่รู้ว่าลมไหนบางลมเพราะว่ามันเป็นดวงโดย general reading ดวงทั่วๆไปอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ นะจ๊ะเดี๋ยวขอดูความสัมพันธ์ของคุณสองคนอยู่ในอาการไหน อยู่ในอาการของความไม่ชัดเจนค่ะ ในบางคนก็ไม่ได้ชัดเจนในความสัมพันธ์ในอะไรเลยบางคนก็เป็นโสดอยู่ก็ไม่มีสถานะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นสถานะไหนส่วนตัวคุณเองเนี่ยค่ะอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างอึดอัดกังวลใจ มีความรู้สึกถึงความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์ที่แบบมันยังดูอึดอัดอยู่นะยังดูไม่ค่อยสบายใจนักค่ะ อารมณ์ของคุณเนี่ยโสดสวยระรวยมากค่ะ ข้าวเหรียญนะจ๊ะ เคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆเคยอยู่อาจจะเดินออกมาแล้วด้วยอาจจะเดินออกมาแล้วแต่ใจยังรักอยู่ยังต้องการอยู่ยังนึกถึงวันเดิมๆยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆยังนึกถึงคำสัญญาที่เราเคยคุยกันไว้ว่าเราจะแต่งงานกันเราจะอยู่ร่วมกันไปยาวๆเลย เราจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยไปยาวๆร่วมกันเลยแต่ความสัมพันธ์นี้มันสะบั้น มันพังถล่มทลายลงไปซะก่อน โดยที่คุณอาจจะมาตรึกตรองอาจจะมาคิดได้ ว่าในความสัมพันธ์นี้จริงๆมันไม่ได้เติมเต็มมันเป็นเหตุผลของคนที่เขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้ หรือมันไม่เติมเต็มคุณ อาจจะดูเหมือนคุณอยากจะได้ใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มถ้ามีแฟนแล้วเหมือนไม่มีก็ไม่รู้จะมีทำไม อารมณ์นี้ เหมือนอยากได้ใครสักคนที่หนึ่งมา support ใจ support เงิน support ฉัน support ความรู้สึกของฉัน อาจจะไม่ได้ support เงินก็ได้ตังก็มีนะ9เหรียญเนี่ยตังก็มีหน้าที่การงานก็ดีตังก็มีก็ไม่ได้น้อยหน้าใครเลยอารมณ์ประมาณนี้แต่ว่ามันอาจจะ support ใจไม่ได้มีแฟนเหมือนไม่มีเติมเต็มไม่ได้และเป็นความรักที่เป็นความลับคุณไปล่วงรู้ความลับอะไรของเขาเข้ามันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ถล่มทลายแล้วบางคนเป็นคนเก่าๆกันด้วยนะ เป็นคนเก่าๆคนที่เคยรู้จักกันแล้วก็ห่างหายกันไปนานแล้วก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งคุณก็วาดหวังกับความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างหวังเยอะนั่นแหละ หวังเยอะแต่สุดท้ายความสัมพันธ์ที่คุณหวังไว้ก็ทำให้คุณได้ผิดหวังเสียใจ แต่คุณก็รู้ตัวเร็วนะ คุณจะไม่ยอมลมจะเป็นคนที่ไม่ยอมอยู่กับอะไรนานๆไม่ยอมอยู่กับอะไรที่ดิ่งดาวนานๆเป็นคนแบบ เป็นคนรักจริงเป็นคนไวเป็นคนแบบเอายังไงก็เอาอะไรอย่างเงี้ยความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ไม่คือชอบชัดเจนไม่ชอบยืดเยื้อชอบบอกชอบรักบอกรักอะไรในการ <coughs> ในความสัมพันธ์ที่ ไม่ชอบปิดบังซ่อนเร้นไม่ชอบแทงข้างหลังใครเพราะฉะนั้นฉันชัดเจน ทำอะไรก็ตามชัดเจนแจ่มแจ๋วออกไปหมดแล้วและถ้าเขาไม่ชัดเจนเล่นแหล่แปรทากหรือ มาทำอะไรที่ทำให้คุณดูอึดอัดใจเนี่ย คุณจะอยู่ตรงนั้นได้ไม่นานคุณรู้สึกได้ถึงความไม่จริงจังความไม่จริงใจของใครบางคนหรือไปล่วงรู้ความลับอะไรเขาเข้า อาจจะมองถึงคนที่แบบนวัยหลังหลอกหรือพูดอย่างทำอย่างก็ได้ ฝันไว้มันจับต้องไม่ได้ในความฝันของคุณคุณอาจจะอยากให้คนมาเติมเต็มกินข้าวยังเหนื่อยหรือเปล่ามีคนคุยมีคนทำให้เรารู้สึกไม่เหงาไม่โดดเดี่ยวอยากได้พลังตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันไม่ได้รับไง พอมันไม่ได้รับคุณก็เดินออกมาแต่การเดินออกมานั้นน่ะบางคนก็ยังไม่ได้ลืม ยังไม่เคยลืม รักนี้เป็นคนลืมยาก รักแล้วรักเลย คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูมีมาดมีฟอร์มคิดเยอะ ตรรกะเขาเยอะเหตุผลเขาเยอะสารพัดเหตุผล นะ อาจจะเป็นทะราศี มีน น้ำกรกฎมีนพิจิกไฟเมษสิงห์ธนู สิงห์ ความสัมพันธ์ที่ก็มีความน้ำอดน้ำทนอยู่พอสมควรนะคะ คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เรียกว่าผ่านโลกมาเยอะค่ะ โลกที่คุณผ่านมาก็ไม่ใช่โลก ที่สวยงามไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะฉะนั้นเวลาคุณเดินผ่านอะไรแต่ละอย่างตามย่างก้าวของคุณนั้นมันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้คุณได้รู้ก็เลยจะไม่จมอยู่กับที่จะไม่อยู่กับอะไรนานแต่เวลาดิ่งดิ่งลึกนะดิ่งนานดิ่งลึกแต่เวลาฟื้นก็ฟื้นได้ดีมากๆลมโอเคไหมเคยมีความสุขต่อกันแต่ความสุขนั้นมันได้พัดผ่านหายไปแล้วอ่ะมาดูซิว่าความสัมพันธ์เนี่ยควรจะไปต่อหรือควรพอแค่นี้ดีคะ ควรจะไปต่อหรือควรพอแค่นี้ดีบางคนมันพอไปแล้วแหละในบางคนจากที่เห็นนะเดินออกมาแล้วแหละแต่ว่าพอในที่นี้อาจจะเหมือนแบบ พอได้ยังตัดใจได้ยังลืมได้ยังเริ่มต้นใหม่ได้หรือยัง บางคนก็ยังอยู่กับอดีตนะอยู่กับอดีตอยู่กับความทรงจำหรือว่าก็ยังไม่มีคนที่เข้ามาถูกใจเท่าแทนที่คนเก่าได้อะไรอย่างเงี้ย ควรจะพอในเรื่องของไม่ต้องคิดไม่ต้องสนใจไม่ต้องแคร์ไม่ต้องเฝ้ารอหรือไม่ต้องมีความหวังพอได้หรือยังคะความสัมพันธ์นี้ไปต่อหรือพอแค่นี้ พอเถอะค่ะ <laughs> พอเถอะค่ะเหนื่อย ความสัมพันธ์ที่เหนื่อยมากๆคุณทนมาเยอะแล้วจะทนอีกนานเท่าไหร่ล่ะถ้าถามว่าจะไม่พอน่ะคุณจะทนคนเราเกิดมาใช้ชีวิตค่ะไม่ได้เกิดมาใช้เวรใช้กรรมเพราะฉะนั้นแต่การใช้ชีวิตหรือใช้เวรใช้กรรมมันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจเพราะกรรมมันอยู่ที่พฤติกรรมและการกระทำของเรานี่แหละนะจ๊ะ ถ้าคุณรู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ย มันก็ไม่ได้มีสถานะไหม เป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเป็นแฟนกันหรือไม่เป็นสิ่งที่ถูกต้องสวยงามแล้วหรือเปล่ามันมาแบบเขาไม่มีใครเราไม่มีใครมันดีแล้วใช่ไหม ถ้าเป็น ลักษณะของความคิดว่าถ้าเราจะไปกับคนคนนี้เรารักเขาเราแค่เอาใจไปรักเขาแต่เราต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวตนของเราเพื่อใครสักคนเพื่อให้เขาได้มีความสุขและความสุขเราอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นถ้าเหนื่อยมากก็พอเถอะพอเถอะนะ10ไม้เท้าคุณมีเรื่องราวคุณมีสตอรี่ ในชีวิตของคุณมากหลายเรื่องหลายอย่างเพราะฉะนั้น มันมีสิ่งที่คุณต้องแบกรับ อย่าไปแบกรับอะไรที่มันไม่ใช่สำหรับชีวิต ถามว่าควรพอไหมคุณ ก็พยายามที่จะหลีกลี่หนีกับชีวิตกับความทรงจำนี้นี่ พยายามหันหลังก้าวไปแล้วนะก้าวไปแล้วก้าวไปเลยก้าวพยายามแบบแต่บางทีมันก็ยังไม่ได้ทั้งหมดใช่ป่ะเหมือนก็ห่างมาแล้วไกลมาแล้วเหมือนก็ไม่ได้ติดต่อสื่อสารแล้วแต่แค่ใจมันยังรู้สึกรักอยู่ยังแค่ไม่เคยลืมพอแล้วแหละใจคุณคุณก็คิดว่ามันพอแล้วแหละเพราะถ้าไม่พอคุณไม่เดินออกมาแบบนี้หรอกคุณพอกับความรู้สึกนี้แล้วนะคะ มันมองถึงคุณเองเนี่ยพยายามหันหลังให้กับอดีตพยายามหันหลังให้กับอดีตที่ผ่านมาแต่ว่า อดีตที่อยากลืมกับจำไอสิ่งที่อยากจำ กับไม่จำไอสิ่งที่ไม่อยากจำกับจำมันเป็นอดีตที่คุณพยายามหันหลัง มองไปข้างหน้าแล้วก็มองไปข้างหลังในเชิงบวกขึ้น นะจ๊ะคุณก็พอแล้วล่ะจากที่มองพอแล้วไม่มีเขาชีวิตคุณก็เป็นยังไงสบายดีแต่บางคนในบางครั้งเนี่ยก็ยังฝันถึงยังคิดถึงมันมีสายใยบางๆที่ยังขาดไม่ลงซึ่งไอ้คนที่คุณขาดไม่ลงเนี่ยจริงๆคุณก็รู้ อาจจะมองถึงความรักที่เป็นทั้งรักทั้งชังทั้งรักทั้งเกลียดทั้งรักทั้งอยากได้ทั้งรักทั้งไม่อยากได้มันมีความรู้สึกอะไรก็ไม่รู้ว่าปนไปกันอยู่ในความคิดของคุณเองทั้งความเสียใจทั้งความสุขความทุกข์มันปะปนกันจนแยกไม่ออก มันเป็นความรู้สึกของ The Devil มันเป็นกรรมเก่า คุณกับเขาอาจจะมีพันธนาการกรรมกันมาในชาติอดีตซึ่งชาตินี้ก็อาจจะต้องมาเจอกันแต่อาจจะต้องมาเจอกันในวันที่เขาก็ไม่ได้เป็นของเราเหมือนชาติที่แล้วก็ได้หรือว่า เขาอาจจะเป็นของคนอื่นไปแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นชาตินี้ ก็ไม่ได้อยู่ดี ก็อย่าไปพันธนาการกรรมเหล่านั้นเอ่ยเพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียใจ มันจะทำให้คุณผิดหวังคุณเสียใจอย่าไปเอาอดีตมาทำร้ายปัจจุบันที่คุณเป็นอยู่ค่ะ ยืนอยู่กับปัจจุบันแล้วเดินไปข้างหน้ากับอนาคตดีกว่าไปเอาอดีตมาทำร้ายอดีตบางอดีตมันก็เจ็บปวดเกินที่เราจะจำไว้นะจ๊ะควรพอเถอะ ควรพอแล้วก็ควรไปเริ่ม กับชีวิต ของคุณอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขครอบครัวเนี่ย10 เหรียญครอบครัวหน้าที่การงานการเงินตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีนะ The Empress เป็นชีวิตที่ดีนะคะเป็นชีวิตที่แบบมีค่าเขาเรียกว่า The Empress เป็นไพ่ที่เลอค่าคนเราย่อมมีค่าในตัวเองเลอค่ามากแต่แค่อยู่ให้ถูกที่ถูกทางถูกเวลาค่าของคุณคนจะต้องมองเห็นแน่ยืนให้ถูกที่แค่นั้นเองนะจ๊ะควรพอใจอย่าไปรอเลยนะจ๊ะที่ผ่านมามันก็ผิดหวังมันก็เสียใจเพียงแต่ว่าสายใยบางๆที่ยังตัดไม่ขาดก็พยายามตัดฉับฉับฉับให้ขาดแล้วกันนะจ๊ะคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองค่ะเพราะชีวิตคุณไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครหรอกรักครอบครัวรักชีวิตรักตัวโกตายซะ <laughs> กับคนคนนี้ ไม่ใช่คู่เป็นคู่ที่ไม่ใช่คู่แท้เป็นแค่คู่กรรมโอเคไหมอ่ะ เราก็อยากไปต่อกับคุณไหมก่อนเขาอยากไปต่อกับคุณไหม เขาอยากไปต่อไหมถ้าถามว่าอยากไหมก็ไม่นะเพราะว่าตัวเขาเองเขาก็มีตัวเลือกเยอะในบรรดาตัวเลือกนี้คุณอาจจะเป็นตัวเลือกเมื่อก่อนก็อาจจะมองคุณเป็นตัวเลือกที่ดีแต่ตอนนี้เขาอาจจะมองว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ง่าย ไม่ง่ายจากการคบหาไม่ง่ายจากการควบคุมไม่ง่ายต่อการ control หัวไม่อ่อน ไม่ง่ายต่อการที่เขาจะ control อะไรชีวิตคุณได้นะจ๊ะ เขาก็ไม่ได้อยากไปหรอก เขาชอบคนหัวอ่อนนะเขาชอบคนว่านอนสอนง่าย เบอร์เบอร์บาบราอะไรอย่างเงี้ยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ